โคตรสกปรก
นั่นดิ ไม่อยากร่วมวงนั่งกินข้าวด้วยเลย เห็นแล้วจะอ้วก
ขอบใจมากนะที่ช่วยซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้ฉันน่ะ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากนะครับพี่แม่บ้าน
โอ๊ยงานก็เยอะหนักก็หนักเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของเรา
หิวก็หิวเนี่ยตอนเนี้ย
ผมช่วยครับ
ช่วยยกไปเก็บให้หน่อยนะรปภงานหนักๆแบบเนี้ยคงไม่มีใครเหมาะสมเท่านายแล้วล่ะ
ครับ
เดี๋ยวเอาไปวางที่ห้องเก็บของด้วยล่ะ
ครับ
แล้วก็ช่วยยกให้เสร็จก่อนนะแล้วค่อยไปกินข้าว
ครับ
ถ้าไม่ใช่ว่าฉันนะจะให้มันช่วยยกของนะฉันก็ไม่อยากจะเสวนากับมันหรอก
เหมือนกัน ไปไปกินข้าวกันเถอะ
สักวันหนึ่งนะฉันจะกระชากหน้ากากมันออกมาให้ได้
ทำไมแกดูแค้นมันจังเลย
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่ดูทรงมันแล้วไม่น่าไว้ใจอ่ะ คนจนๆแบบมัน อาจจะคิดไม่ซื่อมาขโมยของของพวกเราเมื่อไหร่ก็ได้
มันก็จริงแบบที่แกพูดนะ ไปเหอะเดี๋ยวค่อยหาวิธีจัดการกับคนแบบนี้
ไปหิวข้าวแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยให้มันยกเองแล้วกัน
อืม
อ้าวแต้มโมนา นี่ก็เลยเวลาเที่ยงแล้วนี่ เพิ่งออกไปทานข้าวกันเหรอจ๊ะ
ค่ะผู้จัดการพอดีว่าพวกเราสองคนเพิ่งเก็บเอกสารที่ไม่ได้ใช้เอาไปไว้ที่ห้องเก็บของกว่าจะเสร็จก็ตอนนี้ละค่ะ
อืมขยันจังเลยอ่ะ วันหลังก็ให้รปภไปช่วยก็ได้นะ
รอปภซื่อนั่นแหละค่ะ รายนั้นขี้เกียจจะตายแถมยังไม่น่าไว้ใจทำตัวลับๆล่อๆยังไงก็ไม่รู้
กลัวว่าเขาจะมาขโมยของในออฟฟิศเรานะคะ ก็เลยให้เฝ้าแค่หน้าประตูรั้วที่บริษัทก็พอ
อย่างนั้นเหรอจ๊ะ
งั้นพวกเราขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะหิวมากค่ะ
ผู้จัดการไปด้วยกันไหมคะ
อ๋อ พอดีฉันมีนัดแล้วอะจ้ะ เดี๋ยวพวกเธอสองคนไปกันเลยนะ
ค่ะ
สวัสดีครับผู้จัดการ
ยกของเสร็จแล้วเหรอ
ครับผม
ไปกินข้าวสิ
ผมยังไม่หิวเลยครับผู้จัดการ
นี่มันก็เลยเวลามาเยอะแล้วนะ ไปกินข้าวเถอะ
ครับครับ
แย่แล้วรปภมีเด็กติดอยู่ในห้อง
หนูลูกเปิดจากข้างในได้ไหมครับ คุณมีกุญแจสำรองไหมครับ
ไม่มีหรอก ห้องเนี้ยเป็นห้องที่สำคัญมาก เก็บแต่เอกสารลับทั้งนั้น มีแค่เจ้านายเท่านั้นแหละที่มี
ตอนนี้เจ้านายไม่อยู่ด้วยนะ ไปทำธุระต่างจังหวัดอะ
อ่ะ แล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเด็กอะเข้าไปติดในห้องนั้นได้ยังไง นายเปิดได้ไหมล่ะ ไอ้รปภหัวขโมย
ไอ้รปภหัวขโมย
เป็นแค่รปภหรืออาจเป็นขโมยอ่ะขโมย
นั่นสิ เล็บก็ดำ
ไม่รู้จักเตรียมเนื้อเตรียมตัวเองเลยอ่ะเป็นแค่รปภหรืออาจเป็นขโมยอ่ะทำไมต้องมาขโมยของคนแบบนี้ด้วยเตรียมเนื้อเตรียมตัวเองเลยอ่ะ
ไม่โอเคเลยนะแบบเนี้ย เล็บก็ดำ ไม่โอเคเลยนะแบบเนี้ย
รู้จักเตรียมเนื้อเตรียมตัวเองเลยอ่ะได้เงินมากเหรอทำไมต้องมาขโมยของคนแบบนี้ด้วยได้เงินมากเหรอทำไมต้องมาขโมย
ไม่โอเคเลยนะแบบเนี้ย
หมายความว่ายังไงครับ
ก็ประตูห้องเนี้ยล็อกไว้อย่างแน่นหนาแต่นายก็สามารถเปิดออกมาได้หน้าตาเฉย แบบนี้ยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าฉันหมายความว่ายังไง
นายมันก็ไม่ต่างจากมิจฉาชีพหรอกนะ
คุณครับ วินาทีนั้นอ่ะ ผมไม่สนหรอกครับ ว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะแต่เด็กที่ติดอยู่ข้างในอ่ะอาจจะเป็นอันตรายนะครับ ผมไม่มีเจตนาไม่ดีอย่างที่พวกคุณกล่าวหานะครับ
แล้วมันจะมีอะไรรับประกันได้ล่ะ ถ้าขืนนายยังทำงานอยู่ที่นี่ ไม่ว่าห้องไหนๆอ่ะ นายก็สามารถไขประตูเข้าไปได้หมดอ๋อโดยเฉพาะห้องเจ้านายด้วยนะ
ใช่ เป็นแค่รปภ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยแบบเนี้ย ต้องไล่ออกนะคะผู้จัดการ
ออกไป
ออกไปออกไปออกไป
ออกไปออกไปออกไปรปภออกไปเลยนะ
ออกไป
ไป
ผมลาแล้วครับ ผู้จัดการ
ไม่แล้วอ่ะ
นี่มันจะเกินไปหรือเปล่า ถ้าเกิดข้างในนี้มีเด็กขึ้นมาจริงๆ แล้วไม่ได้รปภซื่อใช้วิธีแบบนี้ช่วยไว้ ใครล่ะ จะมาช่วยได้อย่างทันท่วงที พวกเราอ่ะดูที่เจตนาเขาดีกว่าไหม เลิกตั้งแง่ แล้วก็มีแต่อคติกับรปภซื่อสักที เดี๋ยวก่อน
ครับผู้จัดการ ที่พวกนั้นพูดก็มีเหตุผลนะครับ ผมเป็นรปภแท้ๆแต่กลับทำตัวเหมือนโจรซะเอง สมควรแล้วล่ะครับที่จะถูกไล่ออก
ฉันเชื่อใจนาย กลับเข้าไปทำงานเถอะ
ขอบคุณครับผู้จัดการ
ผู้จัดการคะ
คนที่สร้างหลักฐานเท็จ แล้วก็ใส่ร้ายเธอต่างหาก ที่ต้องได้รับการพิจารณาบทลงโทษในครั้งนี้ เดี๋ยวพวกเธอสามคนตามฉันมาอธิบายทีสิ ว่าภาพจากกล้องวงจรปิด ที่พวกเธอสามคนสุมหัวกันวางแผนแกล้งรปภซื่อ มันหมายความว่ายังไง
พวกเราอธิบายได้นะคะผู้จัดการ ผู้จัดการคะ
ทำยังไงดีอะแก
อ๋อจะตกงานกันแน่เลยพวกเรา เป็นเพราะเธอนั่นแหละเจน
เจนเธอนั่นแหละ
จะซวยไหมเนี่ย
โอ๊ย
แต้มเป็นคนสั่งนะ
เอ้า พวกเราสามคนนั่นแหละ
ทำไมอะ เธอนั่นแหละ